ปัจจุบันนี้แฟนหลงมือที่สามและติดมือที่สามหนักมาก มีวิธีการแก้ไหมคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยครับ เวลาที่คุณต้องการปราบมือที่สามหรือเอามือที่สามออกไปจากความสัมพันธ์เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุมันมาจากแฟนคุณ แฟนเราเนี่ยเป็นตัวแปรครับสองครับปัญหาของมือที่สามคืออะไรครับ เราเป็นตัวแปรของแฟนอีกทีหนึ่งครับ คือหมายความอะไรครับ หมายความว่าถ้าวันนี้คุณอยู่กันกับแฟนสองคนใช่ไหมครับ ถ้าทุกอย่างมัน happy อยู่แล้ว มันก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่พอมันไม่ happy ครับ เช่นมีการบ่นกลด่ามันเลยเป็นการเปิดประตูครับ มือที่สามที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครับ ยิ่งแสดงออกครับว่ารู้แล้วก็ยิ่งพังมากกว่าเดิมครับ ให้แสร้งเป็นไม่รู้ก่อนครับ แล้วให้โพสต์ครับรูปคู่ครับ มือที่สามก็จะทำตัวโวกเวกโวยวายนะครับ นี่คือวิธีการที่แก้ง่ายที่สุดคือแสร้งเป็นไม่รู้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคอมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ